นะ
ครับท่าน
พล
ค่ะค่ะ
พงศ์ยุทธเวศ
ตรีเมธีธรรมรังสีนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรี
รองนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีนะครับขี่ม้าตะลุง
ค่ะ ตอนนี้นะคะม้าเข้ามาสู่สนามแล้วพลตรีเมธีธรรมรังสีหน้า
สิบตรียศพลแก้วขวัญแก่นเป็นผู้ควบคุม
ติดตามด้วยท่านพิจรินสุวรรณ
ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะวันนี้
ดูสดใสนะฮะท่านยิ้มมาเนี่ยมา
ค่ะ
ม้าตาคอ
เพราะว่าอากาศเป็นใจด้วยอาจารย์คะ
ครับ
สุขโยธินเป็นผู้ควบคุมค่ะ
ก็ตามมาด้วยคณะผู้บริหารคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้
ติดตามด้วยท่าน
ครับ
นะคะ
พิสูจน์จตุพรชัย
ท่านทำความเคารพ
ชัยสิบเอกเสาธงทองสุวรรณพิน
ในพิธีแล้วค่ะม้าสีขาวท่านพลตรีเมธีธรรมรังสี
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานจัดการแข่งขันอีกครั้งหนึงครับ
จะลงจากม้าค่ะเพื่อที่มากล่าวรายงานผลการแข่งรายงานการจัดการแข่งขันเมืองเพียว
ในพิธีครับเชิญด้วยความเคารพครับผม
แล้วก็คณะนะครับ ลงจากหลังม้ามาแล้วครับอีกสักครู่ก็คงจะได้รายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานต่อท่านประธานในพิธีในครั้งนี้ นะครับซึ่งกรณีครับพลตรีเมธีธรรมรังสีได้ขึ้นไปที่โพเดียมเตรียมที่จะรายงานต่อท่านประธานในพิธีนายวสันต์วันวโรธรรองอธิบดีกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น
เทศบาลนคร เทศบาลเมือง และเทศบาลตำบลจำนวน 42 แห่ง มีผู้ควบคุมทีมและนักกีฬาในรุ่นอายุ 12 ปี 14 ปี 16 ปี และ 18 ปี ร่วมการแข่งขันจำนวน 7,600 คน โดยจัดให้มีการแข่งขันกีฬา 9 ประเภท สำหรับสถานที่จัดการแข่งขัน และกรรมการผู้ตัดสิน ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยราชการชมรมและสมาคมต่างๆ ตลอดจนผู้มีเกียรติทุกท่านพร้อมกันณที่นี้แล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณาให้โอวาทและก็ทำพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ 27 และรอบคัดเลือกระดับภาคกลางประจำปี 2552 เมืองเพียวเกมต่อไปขอเรียนเชิญครับผม
เข้ามาต่อที่ไหน